ปัจจุบันสหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงจำกัด มีคณะกรรมการประกอบด้วย หนึ่ง นายบุญยฤทธิ์นามวงศ์ประธานกรรมการดำเนินการ สอง นายณทีนำคณิสรรองประธานกรรมการ สาม นายอนันต์เจริญพงศ์รองประธานกรรมการคนที่สอง สี่ นายพันทิพย์รุ่งเรืองเลขานุการ ห้า นายสุนทรประดิษฐ์ศิลป์เหรัญยิก หก นายชัยนรงค์นามวงศ์กรรมการอำนวยการ เจ็ด นายรัฐนามกรกรรมการอำนวยการ แปด นายปรีชาเจริญพงศ์ประธานกรรมการเงินกู้ เก้า นายประเสริฐชำนาญศิลป์เลขานุการเงินกู้ สิบ นายโกวิทเงามุกกรรมการเงินกู้ สิบเอ็ด นางเพลินพิษมีเจริญกรรมการเงินกู้ สิบสอง นายนิพนธ์พลบุตรประธานกรรมการศึกษา สิบสาม นายสมชายการพาณิชย์เลขานุการกรรมการศึกษา สิบสี่ นางวันเพ็ญนามกรกรรมการศึกษา สิบห้า นายอัมพันธ์เจริญรูปประธานคณะผู้ตรวจสอบกิจการ สิบหก นายธาตรีกิจเจริญชัยเลขานุการคณะผู้ตรวจสอบกิจการ สิบเจ็ด นายวุฒิศักดิ์ชัยเจริญผู้ตรวจสอบกิจการ สิบแปด นายกุศลนามกรผู้ตรวจสอบกิจการ สิบเก้า นางสาวกันนพรบุญนิ่มผู้ตรวจสอบกิจการ ฝ่ายจัดการประกอบด้วย หนึ่ง นางสุพิชยานามวงศ์ผู้จัดการ สอง นางสาววชิราพันธ์อนาพรผู้ช่วยผู้จัดการ สาม นางสาวสวคนชาวสวน หัวหน้าฝ่ายสินเชื่อ สี่ นางสาวบุษกรนามกรหัวหน้าฝ่ายการเงิน ห้า นางสาววันวิสามัธยมชาติเจ้าหน้าที่การเงิน หก นางอัญชลีศรัทธาเจ้าหน้าที่การเงิน เจ็ด นางสาวสุชานาถทองม้วนเจ้าหน้าที่บัญชี แปด นางสาวดวงตะวันนามกรเจ้าหน้าที่สมาคม เก้า นายวินัยนามวงลูกจ้าง สิบ นายณัฐพลรุ่งศรีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ครับก็ สวัสดีครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้มามีส่วนพูดคุยถึงสหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุง จำกัด ซึ่งสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งนี้นะเป็นพี่ใหญ่ในกระบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยของเรานะครับ เพราะก่อกำเนิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สิบสาม แล้วก็ก่อนที่จะกำเนิดตรงนี้ก็มีการรวมกลุ่มกันดำเนินการกันมาตลอด แล้วก็เป็นต้นแบบของสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยของเรา นะเป็นต้นแบบที่ดี สหกรณ์เครดิตยูเนียนนะเกือบทั่วประเทศได้เดินทางมาที่นี่เพื่อศึกษาดูงานนะครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ของเรานะระหว่างชุมนุมกับ สหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงนั้นมีมากนะเพราะผู้นำของสหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงแต่ละท่านเนี่ยขึ้นมาช่วยดูแลชุมนุมสหกรณ์ยูเนียนประเทศไทย ด้วยดีตลอดมาระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นในวันครบรอบวันเกิดนะ สี่สิบ ปีนี้ก็ขอให้กิจการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป คณะกรรมการผู้ตรวจสอบกิจการเจ้าหน้าที่ทุกคน แล้วก็มวลสมาชิกของท่านทุกคนก็จงแต่ประสบแต่ความสุขความเจริญความสมหวังนะครับในสิ่งที่ดีๆตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงครบรอบ สี่สิบ ปี ขออวยพรให้สหกรณ์เครดิตยูเนียน มีความเจริญก้าวหน้า การดำเนินงานประสบความสำเร็จ ขอเป็นกำลังใจให้กับทาง สมาชิกคณะกรรมการตลอดจนฝ่ายจัดการ ขอให้มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะพัฒนาสหกรณ์ให้เจริญก้าวหน้าเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก ตลอดไป
ก็ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการชุดรุ่นบุกเบิกนะครับที่ได้สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับสหกรณ์ของเรานะครับแล้วก็ ให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกทุกๆคนจนถึงทุกวันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะทำมากที่สุดก็คือการบริการนะครับอยากจะเน้นในเรื่องของการบริการเพิ่มสวัสดิการให้กับสมาชิกนะครับให้มันมีความคล่องตัวในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับหลายๆเรื่องก็น่าจะปรับลด แล้วก็หลายๆเรื่องก็น่าจะเพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็ มีคงจะมีเท่านี้นะครับ
สิ่งที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุงจำกัด ยังคงมุ่งมั่นและทำหน้าที่เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก โดยยึดหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ รวมถึงคุณธรรมในการอยู่ร่วมกัน อันได้แก่ความซื่อสัตย์ความเสียสละความรับผิดชอบความเห็นใจกันและความวางใจกัน และจิตตารมณ์ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคือสนใจ ห่วงใยแบ่งปันและรับใช้ คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รวมกันอย่างสันติสุข กว่าจะมาถึงวันนี้ กาลเวลาได้พิสูจน์แล้วว่ารูปแบบของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาความยากจน ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างแท้จริง วันนี้ จึงเป็นวันแห่งความสำเร็จ และเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของสมาชิก คณะกรรมการและฝ่ายจัดการ รวมถึงขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนทั่วประเทศ เป็นความสำเร็จที่งดงามและอยู่ในความทรงจำของเราทุกคนตลอดไป